THCOM เจ้าแรกในอาเซียนคว้าไลเซนส์คาร์บอนเครดิต ธุรกิจใหม่แห่งอนาคตเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ นับเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นนะครับของบริษัท THCOM จำกัดมหาชนหรือ THCOM นะครับที่ล่าสุดนี้ครับได้มีการประกาศความก้าวหน้าของธุรกิจสำรวจคาร์บอนเครดิตในป่าครับซึ่งเป็นการผ่านแพลตฟอร์ม Carbon Watch นะครับถือเป็นหัวใจหลักในการใช้เครื่องมือในการประเมินกักเก็บคาร์บอนในภาคป่าไม้ครับด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมนะครับและ AI ซึ่งเป็นการได้รับการรับรองนะครับจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ครับเป็นรายแรกของประเทศไทยและเป็นรายแรกของอาเซียนครับ โดยจุดเด่นนะครับจากการใช้ดาวเทียมสำรวจโลกและจะช่วยในการประเมินคาร์บอนในพื้นที่ป่าขนาดใหญ่นะครับให้มีประสิทธิภาพโดยมีความแม่นยำกว่า 90% ครับมีความรวดเร็วตรวจสอบได้และคุ้มค่ากว่าวิธีดั้งเดิมนะครับที่ต้องใช้คนเดินเข้าไปในป่าเพื่อวัดและจดค่าคาร์บอนเครดิตในป่าครับ
ทางอบก.ได้รับรองนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรก ในภูมิภาคอาเซียนที่ใช้ตัวเครื่องมือซึ่งเป็น ตัวเทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับเทคโนโลยี AI นะครับในการวัดปริมาณการดูดซับของพื้นที่ป่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจะเป็นประโยชน์มากนะครับ สืบเนื่องจากว่าการตื่นตัวของการที่จะลดคาร์บอนในประเทศไทยและในโลกนี้นะครับต้องมีเครื่องมือที่แม่นยำนะครับถูกต้องตรวจสอบได้นะครับซึ่งเป้าหมายของ Carbon Watch เนี่ยครับเป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะวัดพื้นที่ป่าในสเกลใหญ่ๆมากนะครับเป็นล้านๆไร่ก็ได้นะครับโดย มีความรวดเร็วในการประมวลผลนะครับตรวจสอบได้แล้วก็ถูกกับกรรมวิธีปกติซึ่งต้องเอาคนลงพื้นที่ไปวัดพื้นที่ป่าครับ
สำหรับการคิดค่าบริการนะครับจะอยู่ที่ 100 ถึง 300 บาทนะครับต่อไร่และต่อครั้งครับโดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเบื้องต้นนั้นนะครับจะเป็นลูกค้ารายแรกของ THCOM ครับมีพื้นที่ป่าชุมชนมากกว่า 290,000 ไร่นะครับและต่อจากนี้นะครับจะมีลูกค้าของ THCOM ที่เป็นลูกค้าหน่วยงานภาครัฐที่ต้องการเก็บข้อมูลคาร์บอนเครดิตและบริษัทเอกชนนะครับที่มีการตื่นตัวเรื่อง Net Zero ครับรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่มีผืนป่าจำนวนมากครับขณะเดียวกันนะครับปัจจุบันนี้ได้มีการจับมือกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality นะครับและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ครับทางฝั่งของหม่อมหลวงดิษปนัดดาดิศกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับก็บอกว่ามูลนิธินั้นปัจจุบันมีแผนที่จะขยายพื้นที่ไปยังป่าชุมชนทั่วประเทศไทยเลยนะครับเทคโนโลยีการประเมินกักเก็บคาร์บอนนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สามารถขยายโครงการเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนชุมชนต่างๆได้มากยิ่งขึ้นช่วยลดการเผาป่าและสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ สำหรับราคาของคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยนะครับกรมสรรพสามิตประกาศว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 บาทต่อตันนั่นเองครับแต่ราคานะครับก็อาจจะมีการปรับหรือขยับได้ในอนาคตครับนั่นก็เนื่องมาจากว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าการกำหนดราคาในอนาคตนั้นจะกำหนดตามพัฒนาการของประเทศครับคือว่าประเทศด้อยพัฒนานะครับหรือกำลังพัฒนาและพัฒนาแล้วโดยเชื่อว่าประเทศที่พัฒนาแล้วครับจะมีราคาที่สูงกว่านั่นเองครับจากการปล่อยคาร์บอนเครดิตสู่โลกมากกว่าซึ่งธุรกิจนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นธุรกิจแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับที่ภาคธุรกิจเนี่ยและอุตสาหกรรมล้วนเป็นที่ต้องการทั้งสิ้นนั่นเองครับ